มายืนตรงกลางเลยพี่เน
เอ้าไม่มีพิงตี้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
<laughs> ช่างหมี จากอุทัยเอ้โอ้โห ขึ้นไปก็บิดบัตรเลยครับไม่สนใจแล้ว เออใส่เต็มเหนียว โอ้โหแน่นอนจริง
ซิ่งน่าดู
อ่า
ใจเย็นพี่ อัพกันปีกแอนเลยทีเดียว กลับบ้านนี่ก็ไว้อายครับ ขวาเยอะ ขวารอเลยขวารอเลย เดี๋ยวเขาออกแบบไหนอะ มั่วเอา ออกสวยอะเมื่อกี้เนี่ย ยัดลองอาการดิ โอ้ยได้เยอะ ส่งต่อครับ
<laughs>